เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของรอกกันบ้างนะครับ วิธีการเลือกซื้อรอกนะครับรอกแต่ละประเภทเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากรอกของฝั่งน้ำจืดกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นรอกของพวกทะเลเราจะยังไม่พูดถึงนะ โอเค เราอยู่ที่หน้า shop หน้า shop โลกแล้วนะครับ ก็คือ Fishing Planet Mega Store นะครับ นี่คือ shop ใหญ่ที่อยู่นอกบ่อนะครับ กดเข้ามาที่ reel เสร็จปุ๊บ ดูทาง choice ทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมี spinning reel กับ casting reel นะครับ ก็คือรอก spinning กับรอก bait เดี๋ยวมาดูที่ spinning กันก่อนนะครับ อ่ารอก spinning มีทั้งหมด สิบสาม หน้าเลย คือหน้าละ สิบ ตัวนะครับ สิบสาม หน้าก็ตีไปร้อยกว่าตัวนะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราควรจะดูตรงไหนบ้างนะครับสำหรับการเลือกซื้อรอกแต่ละตัวเนาะอ่ะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกันครับผมเป็น Wincast หนึ่งพันห้าร้อย นะ ดูข้อมูลทางด้านขวานะครับ Ratio นะครับ Ratio สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง นะครับ สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง คืออะไร จริงๆแล้วเกมนี้อ่ะถ้าเล่นเกมนี้ไม่จำเป็นต้องดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่จะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรแล้วกันนะครับ อ่าดูอย่างนี้นะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ อ่า สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าเราหมุนขารอกหนึ่งรอบเนี่ย แขนกว้านตรงนี้เนี่ย จะหมุนได้ สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ต่อ หนึ่ง รอบของขานี้นะ งงไหม นะครับ แล้วก็ในการหมุน สี่จุดหก รอบเนี่ย จะเชื่อมมายัง Recovery ตรงนี้นะครับ ก็คือการหมุน สี่จุดหก รอบนะครับ จะเอาเอ็นกลับเข้ามาได้ หกสิบ เซนนะครับ หรือประมาณครึ่งเมตรหน่อยๆ ประมาณนี้นะ สองอันด้านบนนะครับ มันก็จะเชื่อมกันประมาณนี้เนาะ ถ้าไปดูตัวอื่นที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง หรือ หกจุดหนึ่ง หรือ หกจุดศูนย์ หรือ หกถ้วน หรืออะไรแบบเนี้ย นั่นก็คือรอบเขาจะเร็วหน่อยนะครับ ดูข้างบนกับอันนี้นะ แล้วจะเอาเข้ามาได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้ ไอ้ที่เอาเข้ามาได้ หกสิบ เซนก็อยู่กับ spool ด้วยนะ ถ้า spool ใหญ่ spool เล็กตรงนี้ก็จะต่างกันนะครับ เขาไม่ได้บอกเราหรอกว่า spool ใหญ่เล็กแค่ไหนอะข้อมูลในเกมนี้นะครับ ต่อมาคือเรื่องของ capacity นะครับ ก็คือความเหมาะสมกับการใช้สาย เขาจะแนะนำเรามาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราใช้สาย mono สาย เอ็น มี สาม แบบนะ ใครยังไม่ดูคลิปสาย เอ็น ก็ไปดูคลิปสาย เอ็น ซะนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราใช้สาย mono ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ รอกตัวเนี้ย ถ้า mono ศูนย์จุดหนึ่งแปด จะจุได้ แปดสิบ เมตรนะ ถ้าเป็น blend ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะจุได้ ร้อย เมตรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิล ก็จะจุในนี้ได้ หนึ่งร้อย เมตรพอดีนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะลดหลั่นลงมา ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะจุได้น้อยลง ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะจุได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักๆที่เราจะดูจริงๆแล้วนะครับ ในการซื้อรอกนะครับ นอกจากประเภทของรอกแล้ว คือคำว่า max drag ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดสังเกตหลักๆนะ ไอ้ข้างบนก็แค่รู้ไว้เฉยๆนะครับ max drag ก็คือการรับน้ำหนักนั่นแหละของตัวรอกนะครับ สองจุดสองห้า กิโล คือรอกตัวนี้เลเวลห้าเท่านั้นนะครับ รับได้ สองจุดสองห้า กิโล อันนี้เราจะเอาไปเชื่อมกับคันเบ็ดนะ คันเบ็ดก็คือ line weight นะครับ ถ้าสมมุติว่าคันเบ็ดเรารับได้ สาม กิโลนะครับ เราใช้รอกตัวนี้ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับ ถือว่าไม่ห่างกันเกินไป แต่ถ้าสมมุติว่าคันเบ็ดเรารับได้ ยี่สิบ โล แล้วเราใช้รอกตัวเนี้ย คือรอกตัวนี้ก็มีสิทธิ์ระเบิดนะครับ เพราะว่ามัน weight มันห่างกันเกิน จะซื้อรอกซื้อคันเบ็ดพยายามให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้คันเบ็ดที่เลเวลเท่ากันกับรอกอะนึกภาพออกไหม ถ้าสมมติเราใช้คันเบ็ดเลเวลห้ารอกเลเวลห้าคันเบ็ดจะดีกว่าเสมอนะครับ ถ้าวัดกันตรงๆเลยอะคันเบ็ดจะดีกว่าเนาะ อ่ะส่วนถัดมาจะเป็น ball bearing นะครับ ball bearing ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของลูกปืนนะครับ ความลื่นไหลต่างๆสามบวกหนึ่งนะครับ weight ก็คือน้ำหนักของตัวรอกทั้งตัวนะครับสามร้อยกรัมอะไรแบบนี้ หลักๆเราจะดูแค่ max drag นะครับ ที่เหลือก็แค่รู้ไว้และทำความเข้าใจประมาณหนึ่งนะครับ นี่คือรอกของ spinning นะอ่ะคราวนี้นะครับ มันจะมีรอกที่เขียนว่า เอส อี อีก อย่างเช่นรอกตัวนี้ อ่ะรอกตัวนี้ Crucian Hunter สามพันห้าร้อย เอส อี นะครับ ที่ขายด้วยเหรียญทองเนี่ย ความเป็น เอส อี ความพิเศษของมันที่มันเขียนเป็น เอส อี นอกจากเรื่องราวของที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือรอกประเภท เอส อี อ่ะ ถ้าพังแล้วนะครับ พังในที่นี้คือหมดหลอดนะครับ หมดหลอด ก็คือพังจนเหลือศูนย์อ่ะ มันจะซ่อมได้นะครับ ถ้าเป็นรอก เอส อี อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถซื้อได้ในเลเวลต่ำกว่าปกตินะครับ อย่างเช่นรอกตัวนี้ สี่สิบสอง เหรียญทองนะครับ ซื้อได้ตั้งแต่เลเวลสามเลย weight สามจุดสองห้า รอกตัวนี้จะเทียบเท่ากับรอกแบบปกติในการซื้อด้วยเครดิต จะอยู่ที่ประมาณเวลแปด อาจจะอยู่ที่ประมาณเวลสิบเลยนะครับ นี่มันมันคือรอกตัวนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ เอส อี ตัวเมื่อกี้ เราจะซื้อได้ตั้งแต่เลเวลสามเลยนะครับ ถ้ามีเหรียญทอง ถ้าจะซื้อได้ก็ตั้งแต่เลเวลสาม แต่ถ้าถามว่าแนะนำให้ซื้อไหม คือสุดท้ายแล้วเราจะต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ถ้าซื้อรอก เอส อี แบบเนี้ย สุดท้ายแล้วเราจะมีรอกที่ดีกว่า และจะต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าต้องการจะรัดเพื่อจะใช้งานก่อนอะไรแบบนี้ก็ซื้อได้ ถ้าคุณมีเหรียญทองพอนะครับ และนี่คือประเภทของรอก spinning เนาะ อีกประเภทหนึ่งนะครับของรอกน้ำจืดในเกมนี้ก็คือรอก casting นะครับ แต่เกมนี้รอกรอก casting น้ำจืดยังไม่สามารถตกหน้าดินได้นะ มีหลาย ๆ คนถามเข้ามาว่าเอ่อรอก bait เมื่อไหร่จะตกหน้าดินได้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ รอก bait ในเกมนี้ยังไม่สามารถตกหน้าดินได้ แบบน้ำจืดนะนะอ่ารอก bait มีทั้งหมด ห้า หน้าครับผม อ่าหน้าสุดท้ายก็มี สาม ตัวนะครับ เท่ากับว่ามีทั้งหมด สี่สิบสาม ตัว รวมทั้ง เอส อี และทั้ง Club Series แล้วนะครับ เออลืมพูดถึง Club Series ไปนะครับ ก็คืออย่างรอกรอกแบบนี้ใช้ค่าเงินเครดิตนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ แบบนี้นะ ค่าเงินเครดิตก็คือค่าเงินหลักเรานะครับ ค่าเงินที่เราฟาร์มปลามาแล้วเราก็จะได้เงินเป็นอันนี้เป็นแบงค์นะครับ แล้วก็เหรียญทอง เหรียญทองก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ รอก Club Series ก็จะเป็นรอกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ประมาณปีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะดีกว่าเหรียญทองขึ้นมาอีกนะครับ รอกตัวนี้มีขายตั้งแต่เลเวลห้านะ Club Series Turbo Twin นะครับ Twist แปดพัน รอกตัวนี้เนี่ยเทียบเท่ากับรอกประมาณเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าได้เลยนะครับ สี่สิบ กิโลเนี่ยเนาะแต่สามารถซื้อได้ตั้งแต่เลเวลห้าด้วยราคา ห้าพันแปดร้ ร้อยเก้าสิบ Club Token คืออธิบายค่าเงินอย่างนี้นะครับ Club Token เนี่ย สามพัน Club Token ราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าวัดรอกตัวนี้ก็คือจะราคาประมาณ แปดร้อย บาทนั่นเอง โดยประมาณนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อรอกตัวนี้ก็ยังไม่พอนะครับ คุณต้องซื้อคันที่มันเข้ากับรอกตัวนี้ด้วยนะ เท่ากับว่าคุณอาจจะหมดชุดหนึ่งอาจจะหมดประมาณ พันห้าร้อย กว่าบาทอะไรแบบเนี้ย โอเครอก bait ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ การดงการดู Radio Recovery นะครับ Capacity ก็ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ ดูหลักๆก็คือ Max Drag เหมือนกับ Spinning เลย แน่นอนรอก เอส อี ถ้าพังแล้วก็ซ่อมได้ แล้วก็ซื้อได้ตั้งแต่เลเวลต่ำนะครับ อย่างเช่นรอก เอส อี ตัวนี้ Low Deck หนึ่งพันห้าร้อย พี นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับรอก Low Deck หนึ่งพันห้าร้อย พี เลเวลเก้านะครับ แต่ตัวนี้ สามสิบเจ็ด เหรียญทองซื้อได้ตั้งแต่เลเวลสาม นี่คือการรัดด้วยการใช้เหรียญทองนั่นเองนะครับ ใช้พลังของเงิน ความต่างของ Spinning กับ bait นะครับ หลักๆเลยก็คือ bait อะรอบมันจะเร็วกว่า ดูในเลเวลเก้านะครับ รอบ หกจุดหก ต่อหนึ่งรอบเลยนะครับ แต่ Recovery ได้แค่ ห้าสิบ เซนก็เท่ากับว่ารอบอะมันเร็วก็จริงอยู่นะครับ แต่ spool ด้านในมันเล็ก มันก็เลยดึงเอ็นกลับมาได้แค่ ห้าสิบ เซน ถ้าวัดกับตัวที่เราดูเลเวลห้าของ Spinning นะ Spinning ได้ หกสิบ เซนใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับ พอ spool มันเล็กเนี่ย ใส่สาย mono ประมาณนึงมันก็จะจุได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แปดสิบ เมตร ร้อย เมตรนะครับ คือรอกตัวนี้เลเวลเก้าใส่สาย blend ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้ ร้อย เมตร เท่ากับรอก Spinning เวลห้าเมื่อสักครู่เลยนะครับ รอก bait เนาะ ข้อด้อยของมันก็คือน่าจะประมาณนี้เนาะ แต่เรื่องความสวยงามแน่นอนนะครับ bait มันเท่กว่าอยู่แล้ว อย่างเช่นเนี้ยรอกเหลืองในตำนานนะครับ bait มันเท่ไง เพราะรอกมันอยู่ข้างบนมันได้โชว์ไง อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนรูปทรงนะครับเขาก็ถามกันจังเลยว่ารูปทรงพี่รอกหยดน้ำ รอกหยดน้ำกับรอกทรงกลมต่างกันยังไงนะครับ ความจริงคือไม่ต่างนะครับ ต่างกันแค่รูปร่างภายนอกเท่านั้นนะครับ อย่างตัวนี้เป็นรอกทรงกลมนะ เป็น bait ทรงกลม ไม่ต่างเลยนะครับ ต่างแค่รูปร่างภายนอกเท่านั้น การใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นทรงหยดน้ำนะ เหมือนกันแล้วแต่ชอบเลยอันนี้นะครับ เลือกเอาให้มัน balance กับเลเวลของตัวเองแล้วก็คันเบ็ดที่เราซื้อมาแล้วกันนะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเลือกซื้อรอกเนาะโอเคเอาละรอกทั้งหมดมีแค่สองประเภทเท่านั้นนะครับ แยกแยะให้ออก bait นี่จะแยกแยะง่ายเพราะว่ามันใช้ได้แค่วิธีเดียวก็คือการตีเหยื่อปลอมด้วยรอก bait เท่านั้นนะครับ แต่ spinning เรายังต้องเอาไปใช้ใส่คันทุ่น ใส่คันหน้าดินนะครับ ใส่คันอ่า spot คันปลาคาร์ฟหลากหลายเลย ถ้าเป็นรอก spinning นะ แต่ถ้าเป็นรอก bait อ่ะมันใช้งานได้แค่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือตีเหยื่อปลอมนะครับ ยังไงก็เลือกซื้อกันเอาตามชอบนะครับ สีไหนอะไรสไตล์ไหนก็แล้วแต่ชอบเลย เอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ เอาล่ะบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผม เดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกมนี้ก็แนะนำกันไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.